เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
23 กันยายน 2563 ที่วัดเนินศรีโพธิ์ทองหมู่ที่ 16 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายอำเภอวังโป่ง นายนาวิน สังฆมาศเป็นประธานในพิธี การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหินทราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยมีนายสมเกียรติ แสงสีดา สาธารณสุขอำเภอวังโป่ง กล่าวรายงาน โดยทั้งนี้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันมหิดล เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหินทราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการสาธารณสุขไทย รวมทั้งเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ อีกทั้งจิตอาสายังได้ร่วมกันทำความดี ด้วยหัวใจสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนโดยส่วนรวม กิจกรรมอาสาในครั้งนี้ได้มีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออก โรคชิคุนกุนย่า และโรคติดเชื้อไวรัสชิก้า ที่วัดเนินศรีโพธิ์ทองหมู่ที่ 16 และหมู่ 8 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยจิตอาสาพระราชทาน จากหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุข ประชาชน และบริษัทอัครารีซอร์สเสสจำกัดมหาชน เข้าร่วมกิจกรรม